สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เปิดจอ รอรีนะครับผมและวันนี้เราอยู่กับทีเซอร์นะครับผมน่าจะเป็นทีเซอร์นะดอกนีออนรอรัก YinWar ไม่รู้เลยว่าคืออะไรอันนี้พูดตรงๆเพราะว่าเพิ่งเปิดมาแล้วก็เจอเหมือนเปิดหน้า YouTube แล้วมันก็เด้งขึ้นมาอันแรกเลยเราก็ฮะอันนี้คืออะไรอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีแค่แฮชแท็กว่าดอกนีออนรอรักความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่เข้ามาเมืองหลวงทำงานแต่ดันเจอกับจุดๆความรักแล้วก็อันนี้ก่อนที่จะดูนะมันจะเป็นเหมือนทีเซอร์ประมาณ2นาทีอ่ะอันนี้คือซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ไหม ขออนุญาตดูเนาะ
ความฝันของเด็กบ้านนอกที่
ว้าว
มาเฮ็ดงานในกรุงเทพจังผม
โอ้น่ารักมาก
ก็แค่เก็บเงินเก็บทองส่งให้บ้าน บ่เคยคิดเคยฝันว่าโชคชะตาสินำพาให้มาพบเจอ ความ
โอ้ หล่อมาก
นี่คือฟ้าครามลูกชายคนเดียวของเฮียเองนะ
ผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เชื่อหล่อมากเลยที่บอกโอ้ย
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับเดี๋ยวคุณได้ชดใช้แน่นอน
เขาที่สูงดังฟ้ากุหลาบเหรอ
เป็นแค่ลูกเจ้าของโรงงานชุดชั้นในมันไม่ใหญ่พอสำหรับตุ๊กตาหรอกนะ
เว้ย แล้วคิดถึงตอนที่พี่วอร้องเลย
ว่าคนอย่างผมก็ไม่ได้ perfect
มันก็ถึงเวลาที่คุณฟ้าครามจะต้องลืมเขาแล้วล่ะครับ
ความไม่ค่าเพียงดิน
เขาจะอยู่นิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
อะไรล่ะครับ
โอ้โห
แฟนเธอเนี่ยดู
โอ้ my god
ไม่ใช่แฟน อันนี้เจ้านายผม
ผมแต่งตั้งให้คุณเป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้
อุ้ยแต่ละเพลงที่เลือกมา
แรงงานแบบผมอ่ะคงเป็นการได้ฝันกลางวัน
คุณชอบผมหรือเปล่า
คนที่จะบอกว่า
เราก็หยุดฝันว่าคุณฟ้าครามเขาจะเอาเธอเป็นแฟน
คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้ง
เรื่องของเธอกับเขาน่ะมันจะแค่ละครหลังข่าว
งั้นผมจะทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ให้มันเป็นไปได้
โอ้ my god
เธอใช่ไหม
โอ้ my god โอ้ย คือเอาจริงๆไม่รู้ว่าช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มโดนทั้งสองคนตกหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะอัดเนี่ยคือโค้ทวิตไปอันหนึ่งเนาะว่าเอ้ยดอกนีออนรอรักเนี่ยเพิ่งมาเหรอเป็นซีรีส์ใหม่เหรออะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้เหมือนโดนสองคนนี้ตกหนักจริงๆจากการดู Jack and Joker เพราะว่าตอนนี้ react ไปได้6 EP แล้วเนาะแล้วคือแบบว่า หนึ่งอย่างที่รู้สึกคือแบบตอนนี้เราอาจจะโดนทั้งสองคนนี้ตกจริงๆแต่ว่าถ้าเอาตามความรู้สึกจริงๆอ่ะก่อนที่จะพูดถึงซีรีส์ตัวเนี้ยฉันรู้สึกว่าสำหรับฉันเองอ่ะฉันรู้สึกว่า performance ของการแสดง skill ทักษะของเขาอะไรเงี้ยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะการแสดงของเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆอ่ะแล้วมันเป็นครั้งแรกที่ได้ดูแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหเข้าใจเลยอ่ะว่าทำไมทุกคนถึงชอบอะไรเนี่ยเข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงแบบว่านี่แหละคือคุณภาพอะไรเงี้ยแต่ละอย่างที่เขาแสดงออกมาอะถ้าพูดถึงตั้งแต่ Jack and Joker ที่ดูมามันดีมากเลยนะแล้วชอบมากๆอะไรเงี้ยแล้วจังหวะอะไรต่างๆการพูดการจาอะไรเงี้ยมันดีมากๆเลยแล้วทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันหลงรักตัวละครเหล่านี้มากแล้วฉันหลงรักเขามากๆทั้งสองคนเลยอะไรเงี้ยแล้วพอมันเริ่มอยู่ใน stage ของการที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนเขาตกแล้วอะไรเงี้ยพอมาดูนี้รู้สึกแบบดูสิแกดูหน้าพี่วอสิ น่ารักจิ้มลิ้มดูทรงผมอะไรเงี้ย น่ารักมากแล้วดูหยิ่นโอ้โห น่ารักอ่ะเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เครียดเท่ากับแบบแจ็คโจ๊กเกอร์อะไรเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะมีความแบบ โรแมนติกอะไรอย่างงี้ปะแนวนั้นเนาะน่ารักขึ้นมามากขึ้นไม่เคยดูซีรีส์แนวเบาๆของทั้งสองคนเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ดูในตรงนี้อ่ะพูดถึงดอกนีออนรอรักแล้วนะเท่าที่ดูตอนนี้สดใสมากชอบมากน่ารักมากดีมากจริงมากไม่รู้จะพูดคำไหนอีกต่อไปแล้วอ่ะมันรวมทั้งหมดแล้วอ่ะที่พูดออกมาอะไรเงี้ยแล้วเปิดมาด้วยพี่วอพูดอีสาน ไม่เคยได้ยินพี่วอพูดอีสานแต่เขาเป็นคนอีสานอยู่แล้วใช่ไหม คือแบบว่า เหมือนหนุ่มโรงงานกับเจ้าของโรงงานใช่ไหมใช่เจ้าของโรงงานใช่ไหมเมื่อกี้ก็คือเหมือนลูกเจ้าของใช่ไหมโอ้ ดีว่ะทุกคน มันดีอ่ะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันดีความ character ของตัวฟ้าครามเองกับข้าวจี่ใช่ไหมคือฉันมีปัญหาเรื่องการจำชื่อคนมากฟ้าครามกับข้าวจี่โอเคโอ้ ดูสิทรงผมอันนี้คือเขาที่ทรงผมเขาเรียกว่าอันนี้ปะ drop cut ปะหน้าตาองค์ประกอบต่างๆ นี่แหละถูกต้อง เฮ้ยมันดีจังเลยวะ เราแค่รู้สึกว่าตอนที่เราดู character โจ๊กอะไรเอ้ยแจ็คอะมันจะต่างจากนี้แจ็คจะมีความแบบอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็เท่ากับว่าเราได้เห็นความแตกต่างของ character พอเขาเปลี่ยนไป character อีกคนนึงอ่ะมันก็มีความเปลี่ยนไปเลยอ่ะดูแบบเปลี่ยนไปเลยดูไม่มีคราบของตัวละครจากเมื่อก่อนที่เราได้ดูอย่างตัวแจ็คเลยอะไรเงี้ย แล้วก็น่ารักมากๆหล่อวะ ดูไม่เบื่อเลยอ่ะ แล้วไปดูข้าวจี่สิ เนี่ยเขา โหคือพี่วอดูผ่องมากอะถ้า บทนี้มันก็น่ารักเนาะ มันน่ารักอะมันไม่รู้จะพูดคำไหนดีแต่ว่ามันน่ารักอะโอ้โหดูไม่เบื่อเลยอะแล้วน่าจะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่รอดูแบบรอดูจริงๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า เราเห็นความสามารถของทั้งสองคนแล้วว่ามันเจ๋งจริงๆแล้วก็บทไหนเขาก็คงเอาอยู่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยเท่าที่ดูจากแจ็คที่ดูมาแบบ6 EP อะเราเชื่อเลยว่าแบบว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นอีกเรื่องที่ดีมากๆที่จะออกมาอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันมีน่าจะเป็น rom-com ละมั้ง comedy แบบ romantic comedy อะไรเงี้ยคือทุกคนมีข้อมูลอะไรไหมอันนี้เราบอกตรงว่าเราไม่รู้อะไรเลยนอกจากตัวของ teaser ที่เขาปล่อยออกมาเรา ไม่รู้อะไรนอกเหนือจากนั้นอีกเลยแต่ว่าเราอยากดูเราอยากเห็นเพราะว่ามันดูแบบน่าสนใจแล้วเราอยากดูมากๆก็น่าจะเป็นเรื่อง feel ประมาณว่าแบบว่าโห เป็นเรื่อง คือมันก็ feel แบบว่าความแตกต่างของ ชีวิตที่เราก็ไม่คิดว่าสุดท้ายเราจะรักกันได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะมันจะมีความเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะรักกันอยากดูแล้วว่าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับดอกนีออนรอรักทุกคนคอมเมนต์หน่อยนะแล้วก็มีข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมที่อยากแชร์ให้กับเราอะบอกเราหน่อยเราอยากดูเหมือนกันเรื่องนี้เราน่าจะได้ดูไปพร้อมๆกันแล้วเนาะแล้วก็ได้พูดคุยไปพร้อมๆกัน รู้สึกดีจังเลยอันนี้พูดตรงๆพูดจริงๆจากใจไม่ได้พูดเพราะว่าอยากจะเรียกยอดไลค์ยอดแชร์แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึกจริงๆนะทุกคนที่แบบ มันดีว่ะยังไงนะผมทุกคนมาแชร์กันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มีอะไรที่อยากบอกให้รู้กันบ้างอะไรเงี้ยบอกกันได้เลยเปิดแผงให้ขายได้เต็มที่นะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ขายกันได้เต็มที่เลยนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเรื่องนี้มาจริงๆแล้วก็รอดูไปพร้อมๆกันเนาะแล้วก็ ยังไงช่วงนี้ ก่อนดอกนีออนรอรักมาเนี่ยเราก็ยังมี React Jack and Joker อีกประมาณ 7 EP โดยประมาณเนาะก็สามารถไปติดตามรอได้ระหว่างรอนะครับผมหรือว่าเดี๋ยว Jack and Joker จบเนี่ยอาจจะมีเรื่องอื่นที่เราย้อนกลับไปดูของทั้งสองคนก็ได้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย